สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอาณาจักรรถทำเงิน Isuzu Siam City ค่ะ มีรถหลากหลายรุ่นมาให้เลือกรับชมกันนะคะ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้มีรุ่นอะไรบ้าง และสำหรับรถรุ่นนี้ Isuzu Spark หนึ่งจุดเก้า เอส พร้อมตู้ทึบ รายละเอียดมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันค่ะ รถตู้ทึบอลูมิเนียมพร้อมใช้งาน มีขนาดให้เลือก หนึ่งเมตรแปดสิบ หรือ สองเมตรสิบ ค่ะ ความกว้างของตู้มีขนาดอยู่ที่ หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ระบบช่วงล่างเดิมมาตรฐานจากโรงงาน สามารถบรรทุกได้ตั้งแต่ หนึ่ง ตันไม่เกิน สอง ตันค่ะ ความหนาของเหล็กอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด มิล พร้อมด้านในกรุด้วยไม้อัดอย่างดีค่ะ
Okay.
การรับประกันของตู้รับประกันโดยทีมงาน Isuzu Siam City รับประกัน สอง ปีค่ะ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคันนี้ใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพันเจ็ดร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งสำหรับลูกค้าเก่า Isuzu มีส่วนลดพิเศษ ห้าพัน บาทค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็น Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส เกียร์ธรรมดาพร้อมด้วยตู้ทึบอลูมิเนียม รถตู้ทึบอลูมิเนียมพร้อมใช้งานมีให้เลือก สอง ขนาดค่ะ เริ่มต้นที่ หนึ่งเมตรแปดสิบ หรือ สองเมตรสิบ ความกว้างของตู้อยู่ที่ หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ พร้อมพื้นที่ใช้งานด้านบนหัวเก๋งปุด้วยไม้อัดอย่างดี ความหนาของเหล็กอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร ช่วงล่างเดิมแบบมาตรฐานบรรทุกจากโรงงานสามารถบรรทุกได้ตั้งแต่ หนึ่ง ตันไม่เกิน สอง ตันค่ะ พร้อมรับประกันตัวตู้โดยทีมงานจากสยามซิตี้ สอง ปีค่ะ โปรโมชั่นพิเศษสุดสำหรับคันนี้ใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่น บาท ผ่อนเพียง เก้าพันหนึ่งร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดค่ะ พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งสำหรับลูกค้าเก่า Isuzu มีส่วนลดพิเศษ ห้าพัน บาท และทั้งหมดนี้คืออาณาจักรรถทำเงินของ Isuzu Siam City สนใจรุ่นไหนทักได้ที่เพจ Isuzu Siam City ค่ะ